สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายสัปดาห์นะครับ ประจำในวันที่ 16 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะครับ ว่าดวงชะตาของคุณเนี่ย ในช่วงสัปดาห์นี้ จะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ในช่วงจังหวะนี้ก็จะมีดาวซึ่งโยกย้าย 3 ดวงนะครับ ก็จะมีดาวพระอาทิตย์ย้ายในวันที่ 17 สิงหาคม 67 เวลา 9:11 น.นะครับดาวพระอาทิตย์ย้ายก็เข้าสู่ราศีสิงห์นะครับ ตำแหน่งก็เป็นเกษตรนะ ต่อมาก็คือดาวพระอังคารย้ายในวันที่ 26 สิงหาคม 67 เวลา 12:09 น.นะครับ ในดวงชะตาอังคารนี้ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน ตามมาด้วยดาวพระศุกร์เสริฐอย่างรวดเร็วนะครับ ในวันที่ 27 สิงหาคม 67 เวลา 16:16 น.ศุกร์นี้ก็เข้าสู่ราศีกันย์ครับ ตำแหน่งเป็นนิจนะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ดวงดาวทั้งหมดที่โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลกับคุณอย่างไร นะครับ หลายคนที่มาดูดวงชะตาอาจารย์เนี่ยมีแต่คนบ่นเรื่องการเงินปัญหาเศรษฐกิจยังดีไม่เต็มที่มีอุปสรรคนู่นนี่นั่น มาแถมนายกยังหลุดจากตำแหน่งอีก มันมีผลทางเศรษฐกิจทั้งนั้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยยังน่าจับตาน่าเป็นห่วงอยู่ นะครับ เพราะให้คุณทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องระมัดระวังรอบคอบนะครับ ถ้าการเงินคุณยังไม่ค่อยดีติดขัดอุปสรรคนู่นนี่นั่น ถ้าคุณต้องการให้การเงินดีราบรื่นนะครับ คุณจะต้องเล่นของนะครับ คุณจะต้องมีเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆนู่นนี่นั่น ไม่ว่าจากสำนักไหนก็ตามนะครับ คุณจะต้องสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมจะเป็นมงคลในดวงชะตานะครับ ดวงดาวส่วนดวงดาวคุณต้องรอเวลามันถึงจะเห็นผล นะครับ แต่ถ้าคุณสวดมนต์มันก็จะเร่งให้เร็วขึ้น ถ้าคุณเล่นของมันก็จะช่วยให้คุณได้เร็วขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นติดตามคลิปดูดวงของอาจารย์ทุกคลิปอาจารย์ก็จะบอกเคล็ดลับในการเสริมดวงชะตาไปให้นะครับ มอบสิ่งที่ดีๆให้คุณทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่ว่าคุณเนี่ยจะตั้งใจขนาดไหนนะครับ อาจารย์ให้ไปแล้ว คุณทำได้ก็ดี ถ้าคุณทำไม่ได้ มันก็ต้องทำใจอะครับนะเขาถึงเรียกว่าบุญมีแต่กรรมบังครับ ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ในดวงชะตาของคุณในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยนะ อิทธิพลดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีในวันที่ 17 เข้าสู่ภพอาลีครับ โอ้โห อุปสรรคปัญหาเป็นเกษตรนะ ศัตรู เพราะในดวงชะตาของคุณเนี่ยต้องระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับแต่ถ้าคุณเนี่ยถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วคุณสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้จะทำให้คุณมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าคุณสามารถทำได้นะแต่ถ้าคุณทำไม่ได้ให้อยู่เฉยๆนะครับจะได้ไม่เจ็บตัวในดวงชะตาของคุณ นะมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอังคาร ในดวงชะตาเนี่ยดาวอังคารคุณเนี่ยเข้าสู่ภพพันธุ นะครับอังคารเป็นดาวช่วยเรือนภพการเงินครับ เงินเข้าบ้านโอ้โหชาวราศี มีนเงินคุณเข้าบ้านแล้วนะครับ ประสบความสำเร็จนะไม่ธรรมดานะเนี่ยนะมีทั้งเงินแล้วก็ความสุขสู่พระพันธุก็จะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของชาวราศีมีนนะครับ นะพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระศุกร์ดาวศุกร์นี้ก็จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วในวันที่ 27 สิงหาคม ศุกร์เข้าสู่ภพปัตตนิครับเลงลัคนาก็เป็นพินทุบาทนะครับ ในเรื่องของความสุขเนี่ยนะคือดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหชาปัตตนิคนโสด นะมีโอกาสได้คู่เป็นเพื่อนนะครับหรือได้เพื่อนเป็นคู่ นะแล้วก็อาจจะได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนไกล ในดวงชะตาของคุณแต่ในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับอาจจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่ม ในดวงชะตาเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ใช้ธรรมะข่มใจนะครับเอาเวลาไปทำในเรื่องของการงานจะดีที่สุดและในเรื่องของการเงินการทอง ของชาวราศีมีนนะครับนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการโคจรของดวงดาวเนี่ยชาวราศีมีนเนี่ย ดวงคุณดีตั้งแต่วันที่3วันที่13สิงหาแล้ว แล้วก็ยังดียาวไปถึงสิ้นเดือนไปจนถึง ช่วงเดือนกันยายนด้วย นะครับในช่วงนี้คุณอาจจะพบคนเยอะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารไปมาหาสู่นู่นนี่นั่น ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในดวงชะตาของคุณ นะครับในเรื่องของ การเงินเนี่ยดาวอังคารเข้าวันที่26ใช่ไหม อังคารเข้า26ปั๊บโอ้ก็มีโอกาสได้เงินนะ ในดวงชะตาของคุณเนี่ย ตั้งแต่ถ้ามันชัดเจนก็คือ26อ่ะ เพราะดาวอังคารเกาะดาวศุกร์ดีในดวงชะตานวางศุกร์ถือว่าเป็นมงคล ดวงคุณเนี่ยขยันแล้วรวยประสบความสำเร็จ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับไปจนถึงวันที่30นะแต่ให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญานิดนึง นะครับในเรื่องของความเสียหายต่างๆให้คุณระวังตั้งแต่วันที่25เป็นต้นไปนะครับไปจนถึงประมาณช่วงเดือนธันวาคม ปีนี้ของชาวราศีมีนนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยก็ยังดีอยู่อย่างต่อเนื่อง การเงินก็มีเงินเข้าบ้านนะครับแต่สำคัญก็ต้องเราดูในเรื่องของสัญญาให้ดีนะครับ ของชาวราศีมีนนะ ต่อมามาพูดถึงคำพยากรณ์เพิ่มเติมนะครับ ในดวงชะตาในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานจะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีๆมาให้กับคุณนะครับแต่ประสบความสำเร็จหยิบยื่นด้วยใจนะ ในเรื่องของการงานเนี่ย ส่วนการเงินจะมีรายได้เข้ามาการเงินคุณจะหมดเปลืองไปกับการใช้จ่ายหาความสุขใส่ตัวการเที่ยวต่างๆนะครับ ส่วนด้านความรักของชาวราศีมีน คุณก็มีโอกาสที่จะมีความสุข จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับคนรักคู่ครองของชาวราศีมีนนะครับ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาของชาวราศีมีน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ